ถังเก้าขีด
<laughs> อาติโท โอ้ย เบิ่งหัวมันเพียด
คือนี่หางมันสุดนี่แหละ
เอ้า โอ้ย โพดแท้บาดนี่
เด้อแท้เว้ย
สั่งเบิ่ง
เอ้า สั่งเบิ่งบาดนี่
สิเบิ่งตะซิงนี่
ถืกยังไงเป็กนี่
เป็ด เอาพี่แอด
แต่เพียดหิวดูเพียด หันมาดูเพียด
หิวจะมีส่วนร่วมอีกพี่แอด
แอดแอดโล
อาด พี่แอด
10 โล
7 ถึง 8
ประมาณเท่าไหร่เนาะ
เอา 10 เนาะข่อย
ข่อยเอา 8 ไป
10 ซะ
เอา
10 ขึ้น
มีการเล่นกันละบาดนี่ ปลาขาวใหญ่พี่น้อง
จักโล
เอ้า จักกิโลพี่น้อง
ซิงทางนั้นทางนี้เบิ่งบ่ได้
โอ้
โอ้ย
บ่ได้ บ่ได้
เอ้า อุ้ย ตัวใหญ่แฮง
ต้องเอากระสอบ
จะเอาลงกับแปดเลยนี่
อุ้ย
ขาดโลหนึ่ง
จับเดินหน้าขาด
เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ไประเบิงทางใดแหละทิ้งค่ะ
ห่วย มันคือรวยเลย เอ้า
เจ๊อ้อยถืกเลขอีกแล้ว เจ๊อ้อยถืกเลขอีกแล้ว
เลขขนาดเลยว่ะ
ต้องเอาถังฮะ น้องนัท
เอาถังมา
เอาถังมาจังว่าหัก
เอาอันนั้นสิ
เฮ้ เข่งควักใส่เข่ง
เนาะ เออ
อ่ะ จังหัก
เอาถังนั่นละ
อุ้ย จะหักถังออกเนาะ
เอาลงโลด
จักโล ถังจักโล
อ่ะ ถัง 9 ขีด
มาลุ้นกันจักโล
อุ้ย มาโพดแท้
ไอ้ข้าวใหญ่ 8 โล
เจ็ด เจ็ด ถังโลหนึ่งดิ
อ๋อ 7 โล
7 โล
7 โลกว่า เอ้า
7 โล โลละปานใดปลาอันนี้
บักขาวใหญ่
บักขาวใหญ่
ปากมัน ถัง 9 ขีด
มาโพดแท้
ถัง 9 ขีด อันนี้มันโล 2 ไปโล 3
ก็เป็น 7 โล 2
7 โลขีด 7 โล 2
7 โล 2 3 นี่ล่ะ ยังอ่อนอยู่
อ่ะ เพียด เอาออกมาเทใหม่ซะเพียด
เนี่ย หัวใส่กระโตก
อุ้ย <laughs> อาติโท มาโพดแท้
แนวเกาะ
เอาลงมาไว้ลุ่มนั่ง
ตอนเกี่ยวเอา
อุ้ย ต้องได้ใส่แนวเกาะเลยเนาะ
ถ้าเรายกขึ้นบ่ได้เด้ ปลาใหญ่ มันสิหลุดไปเด้
ดึงขึ้นจะคนจังอยู่
เราต้องเอาแนวเกาะมัน
ตะกี้เจ้าเคยได้เนาะตัวหนึ่งเนาะ ส่ำนี้เนาะ
ตัวนั้น 9 โลกว่า
9 โลเนาะ
10
ขาวยักษ์
อุ้ย
7 กิโล
นี่ก็ถือว่าใหญ่เลยนะนี่
2 ขีด
โอ้ย
ได้นะนะ
ยอดแล้วได้ปลาตัวนี้
ตะกี้เราเคยได้ตัวหนึ่งได้เปียด 9 โลว่าซั่น อุ้ย
หมานอีหลี โอ้ย
ปวดมาเหลือแต่ปลาขาว ปลาขาวโลเท่าไหร่เพียด 200 พุ้นเลยเนาะ
มันคือหมื่นรวยๆ เนี่ย
โอ้ย เบิ่งหัวมันเพียด มาโพดแท้เพียด
เนาะ เป็นตาย้านเว้ย ไม่เห็น
ดังเกี่ยว
อุ้ย
เห็นมันลอยรวยๆ ย้าน
แม่ เห็น พ่อบอกว่า
มันงูเลยเนาะ
เขาว่ามัน
มึงเขียว
มันพญานาคพู้นแหละ
อุ้ย เขียว
แล่นปุ๊บอยู่
เขียวมันอันตรายแท้ๆ ผู้บางทีเพียด
มันก็นักล่าคือกันเลย
เออ
อ๋อ เพิ่นเกี่ยวเอา
อุ้ย เกี่ยวไม่กระทาย
อุ้ย นี่โน่
มึงสิได้อยู่ในความทรงจำไปตลอด
อุ้ย นี่โน่
คือในหางมันสุดนี่แหละ
คือในสุดครับ
โอ้ ใหญ่กว่าบักนี่โน่ ปลายังมาสูงกว่าคนแท้โน่บาดนี้ โอ้ย
เกือบซ้ำคนเลย
โพดเหลือแท้บาด
ปลาใหญ่เนาะ
ค่ะ